กาที่ใครๆก็อยากได้
สี่ซีรีส์เนี้ยคนรู้จักแน่นอน
เป็นการขายอันดับหนึ่ง โอเคครับ นี่คือรายการเซียนครับ
สวัสดีเซียน Clock
ตามคำเรียกร้องครับสำหรับนาฬิกาที่ใครๆก็อยากได้ทำไมถึงต้องตั้งเป็น อี พี นี้รู้ป่ะ เพราะว่าเราไปนั่งดู Market Share ในตลาดบ้านเราแล้ว เป็นการขายอันดับหนึ่ง เมื่อมันเป็น Market Share อันดับหนึ่งเนี่ยแปลว่ามันต้องมีความต้องการอันดับหนึ่ง ส่วนแบ่งการตลาดของโลกนาฬิกาในบ้านเรา อันดับแรกก็คือ Tag Heuer ครับ เพราะว่า
ราคามีตั้งแต่เบาไปถึงหนัก
คนที่เริ่มต้นใหม่ๆเนี่ยก็เริ่มต้นที่ Tag Heuer กันทั้งนั้น
ถูกต้องเลยครับ
นะครับ ใครๆก็อยากได้ Tag Heuer เนี่ยโปมันมีทั้งหมดกี่ซีรีส์
ถ้าเอาแบบที่เรารู้จักกันแบบหลักๆเลย Formula One Aquaracer Link
อืม อืม
อืม Carrera
Carrera
สี่ซีรีส์เนี้ยคนรู้จักแน่นอน
เพราะฉะนั้น สี่ รุ่นหลักในวันนี้เนี่ยเรายกมาสักสองรุ่นก่อน เดี๋ยว อี พี มันจะยาวไปเนาะ วันนี้เราจะยกตัวไหนมาคุยกันแค่อโป
ของผมผมเตรียม Tag Heuer ตัวซีรีส์ Aquaracer มา
Aquaracer เป็นนาฬิกาจำพวกไหน
เป็นในตระกูลซีรีส์ที่ผมบอกว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของ Extreme แล้วแบบมีความแบบเท่ๆในตัวนิดหนึ่ง
ที่จริงเนี่ยมันตามชื่อเลยนะ
อืม
Aqua Aqua ก็คือประเภทเกี่ยวกับน้ำกิจกรรมทางน้ำต่างๆนะครับ
Aqua ทะเล ใช่
เป็นรุ่นที่ต้องบอกว่าดุดันแกร่งมาก
ต้อง มันเป็นอีกหนึ่งในรุ่นที่คนนิยมใช้กันเยอะมาก
Aquaracer กำเนิดมายังไง
จุดกำเนิดของเขาย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักปี หนึ่งเก้าแปดสอง ออกเป็นตัวซีรีส์ที่เขาเรียกว่า เอส สองพัน ออกมาก่อนไล
ออกมาก่อนไม่ใช่ Aquaracer
ไม่ใช่ Aquaracer ออกมาเป็นตัวซีรีส์ เอส สองพัน เสร็จปุ๊บก็มีการแบบพัฒนามาเรื่อยๆ เมื่อตอนปี สองพันสี่ คนเริ่มเดินทางมีการแบบสำรวจสำรวจก็เริ่มออกซีรีส์ใหม่ออกมาเป็นตัวซีรีส์ Aquagraph Aquagraph Caliber หกสิบ
ผมสังเกตจากฝาหลังพอเป็น Aquagraph ด้านหลังมันจะเป็นเหมือนคนดำน้ำปะเพราะผมเห็นจากรุ่น เอส สองพัน ด้านหลังจะเขียนคำว่า Tag Heuer ธรรมดา
ใช่
อันนี้เป็นความรู้นะเพราะว่าคนใส่
เออ
Tag หรือคนที่ชอบ Aquaracer เนี่ยหันไปข้างหลังยังไงก็เจอตัวไอ้หมวกดำน้ำแต่ไม่
ใช่
ใช่
เคยรู้ว่ามันมาประทับอยู่ข้างหลังเนี่ย
ใช่
ตั้งแต่เมื่อไหร่มันมาปั๊มตาตรงเนี้ยตั้ง
อ่า
ถูกต้องเลย
แต่ปีสองพันสี่ นี้เองนะ
ใช่แล้วก็ Aquagraph เนี่ยต้องบอกว่ามันดูแบบยังไม่ไม่เข้ากับข้อมือมันดูแบบเฉพาะเจาะจงเกินไปวิศวกรของ Tag Heuer ก็เลยเปลี่ยนรูปแบบการออกแบบนาฬิกามาตอนปี สองพันห้า เลยออกเป็นตัวซีรีส์ Aquaracer แล้วใช้ชื่อ Aquaracer มาตั้งแต่ปี สองพันห้า เลย
อืมคือเรียกว่าตอนแรกทำออกมาแรงบันดาลใจมันมาจากการสำรวจใต้น้ำจนลืมความสวยงามไปจากเน้นใช้งานก็มันเน้น mass เลย
อ่าเน้นให้ mass มากขึ้น
เน้นสวยเน้นให้ mass เลย
มันมีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ ออกมาเป็นตัวซีรีส์ที่น้ำลึก สามร้อย เมตร ฟังก์ชันนี้ผมต้องบอกว่าตอบโจทย์มากนะ
อืมใส่ในน้ำสงกรานต์ได้ไหม
ได้ได้นี่สบายเลย ประมาณสักปี สองพันเจ็ด ต้องบอกว่าเริ่มมีการทำ Aquaracer ให้กับสุภาพสตรีด้วย มันเริ่มมีการแบบเรียกร้องแบบสิทธิที่มันแบบดูเท่าเทียมกันในช่วงนั้น กระแสตอบรับดีมาก
Aquaracer ของผู้ชายกับ Aquaracer ของผู้หญิงเนี่ยผมว่ามันให้ feeling แตกต่างกันมากของมันจะดูสวยแบบหวานได้แต่ของผู้ชายจะดูแบบแกร่งดูดันหน้าตามันคล้ายกันพอมันย่อส่วนลงมาปุ๊บเนี่ยมันให้อารมณ์คนละแบบเลยนะ
ดุดันแกร่ง เขาให้นิยามว่าสำหรับ Aquaracer สุภาพสตรีเนี่ยคือเป็นผู้หญิงที่เก่งทันสมัย ปัจจุบันนี้เนี่ยสำหรับตัวซีรีส์ Aquaracer ของ Tag Heuer เนี่ยเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายมากๆ
ก็เป็นหนึ่งในรุ่นหลัก
Aquaracer เนี่ยเป็นนาฬิกาเรุ่นแรกเลยที่เริ่มมีการใส่ฟังก์ชันที่เขาเรียกว่า regatta เข้าไป
Regatta เป็นการแข่งเรือใบปะ
อ่า ถูกต้องครับ
กีฬาประเภทนี้ไม่ได้ mass ไม่ได้แบบเป็นที่แพร่หลายมาก
ถูกต้อง
แต่ Tag Heuer เนี่ยเป็นสปอนเซอร์ในการเป็น
สปอนเซอร์ใช่
timekeeper
ถูกต้องเลย
ในการแข่งขันเรือใบระดับโลกนะ Regatta ระบบจับเวลาเรือใบเนี่ยถูกบรรจุลงในซีรีส์ของ Aquaracer ตัวเดียวโลก
ใช่ ออกมาเป็นตัวซีรีส์ที่เขาเรียกว่า Caliber Special ของเขาซึ่งอันเนี้ยผมลองไปอ่านมา
อืม
เป็นระบบเขาเรียกว่า Bio Direction หรือว่า Bi Direction จับเวลาถอยหลัง ต้องบอกว่าเป็นฟังก์ชันที่
ทำงานแบบซ้อนระบบกันได้
อ่าแล้วก็มีการไปจดสิทธิบัตรให้เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ Tag Heuer ซึ่งไม่สามารถมีใครเลียนแบบได้
อืม
เป็นอีกหนึ่งตัวที่ได้รับความนิยมมาก ๆสำหรับ Aquaracer ตัวซีรีส์ Caliber S Regatta ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกว่ายังเป็นที่ต้องการในในท้องตลาดอยู่ที่สำคัญปัจจุบันนี้การสำรวจมันยังไม่จบจริง
มันก็ยังต้องแบบพัฒนาต่อไปใช่ไหม
ๆต้องบอกว่าล่าสุดนี่เลยพี่เพิ่งออกตัวซีรีส์ใหม่มา นั่นก็คือ Aquaracer ตัวซีรีส์ผมจำชื่อรุ่นแบบเต็มๆไม่ได้ แต่ตัวเนี้ยเขาเรียกว่า Super Diver กันน้ำลึกได้ถึง หนึ่งพัน เมตร
นี่คือยุคปัจจุบันที่เราพูดถึงเลยนะครับ
เออ ราคาเปิดตัวก็ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์นะสองแสนกับอีก เจ็ดหมื่น บาทเปิดตัวกรกฎาคมนี้
ราคาขึ้นมาก เออเวลาเรามานั่งพูดเรื่องฟังก์ชันนาฬิกาเนี่ยคนทั่วๆไปที่เขาเลือกเพราะความสวยอย่างเดียวเนี่ยเขาจะไม่ค่อยอินกับสิ่งนี้เลยนะ
อ่ะ
อย่างเราเป็น watch lover เรารู้สึกว่าโหแม่งฟังก์ชันมันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอวะกลไกด้านในที่มันแบบซับซ้อนและทำงานพร้อมกันแบบ multi-function ในขณะที่มันเป็นระบบ automatic หรืออะไรเงี้ยมันน่าขนลุกนะมันเป็นสิ่งที่พัฒนามาจากไอเดียและความสามารถของมนุษย์อะ
ให้ดูก่อนในตัวซีรีส์ที่เป็นตัวของ Aquaracer
อ่านี่ตัวเริ่มต้นเลยตัวปีกลางๆเนาะสักประมาณสองพันยี่สิบไหม
ใช่ครับ สองพันยี่สิบ ยังคงเอกลักษณ์ให้เหมือนเดิมก็คือตัวเรือนแล้วก็หน้าปัดที่แบบวางออกมาแบบหรูและมีความสปอร์ตในตัว แต่ในซีรีส์ใหม่ๆตรงนี้จะเริ่มมีการเปลี่ยนสายให้ดูแบบมีความ modern ไม่ออกสปอร์ตจ๋าที่จะใส่ได้แบบในทุกๆโอกาส ก็ตัวนี้จากราคาเดิม แปดหมื่น แปดหมื่น หน่อยๆ ก็ปรับไปแตะตัวเลขแบบเกือบเกือบเก้า เก้าหมื่นนะ เออไม่ใช่ เก้าพัน ฮะ
ถ้าใครเคยอ่านตำรา Tag เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วกรุณาอัปเดตด่วนเลยเพราะตอนนี้
ใช่
Tag ราคาขึ้นแบบน่ากลัว
มาในตัวซีรีส์ที่สปอร์ตเลย นี่ไง สปอร์ตสุดๆทีเด็ดมากรายการนี้ Aquaracer Grand Date Chronograph ราคาปัจจุบันในหน้าช็อปก็วางอยู่ราคาประมาณเกือบเกือบหนึ่งแสนบาทนะครับ ขออนุญาตไม่บอกเลขเต็มๆแล้วกัน
จริงๆแล้วมันแล้วแต่ค่าเงิน
แล้วแต่ค่าเงินแล้วแต่ค่า
แล้วแต่ค่าเงินแล้วแต่ส่วนลดของโปรโมชั่นในแต่ละช่วง
ใช่ณเวลานั้น
ใครชอบหน้าใหญ่ๆในความเป็น Tag Heuer ผมว่าซีรีส์นี้ตอบโจทย์มาก
เนาะ
ตอบโจทย์มาก
หลังๆมาผมเห็นว่ารูปร่างหน้าตามจะดูมีความเป็นแฟชั่นที่ดูทันสมัยบวกกับราคาที่เพิ่มขึ้นมาด้วย
อ่ากระแสอันนี้มาแรงมากเลยพี่ เป็นการ reproduct เอารุ่นแบบซีรีส์
รุ่นประสบความสำเร็จอะ
อ่ารุ่นประสบความสำเร็จกลับมาทำใหม่เออ
หลายแบรนด์มากสำหรับการ reproduct re ความสำเร็จอ่ะเป็นตัว
แบรนด์มากหลายแบบ
Anniversary ห้าสิบ ปีซึ่งสำเร็จมากสูงสุดในยุคนั้นเอาหน้าตัวนั้นอะกลับมาใส่เครื่องตัวใหม่แล้วทำให้มันแจ๋วกว่าเดิมหลายๆแบรนด์เริ่มทำครับ
อ่า Aquaracer ก็เพิ่งออกมากำลังจะวางปีนี้แหละ เร็วๆนี้เหมือนกัน
อืมอาจจะได้เห็นตัว
อ่า
reproduct ที่ย้อนยุคและแจ๋วกว่าเดิม
ใช่
อ่ะมาฝั่งของตองบ้างครับวันนี้เตรียมอะไรมาครับเพราะว่าอะไร
ของของผมมันจะเป็นตัว Special Edition เลย คือเจาะจงมาเลยของโปรจะเปิดกว้างมากๆในในซีรีรีส์ของ
นี่เห็นมาเนี่ย
Aquaracer ถูกไหม
อืม
ของผมจะเป็น Formula One แต่จะมีความพิเศษก็คือ Manchester United อ่า
เขาเรียกว่าเป็นตัวแบบพิเศษ collab กับ Formula วัน X กับ
อ่า
Manchester United
ใช่ การแข่ง Formula One มันจัดขึ้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ละ ยังไม่ได้ไปให้การสนับสนุนการแข่งรถสูตรหนึ่ง Formula One ตอนนั้น แล้วพอมาปี หนึ่งเก้าแปดหก Tag Heuer เข้าไปสนับสนุน ซีรีส์แรกออกมาเลย เป็นสาย rubber เลย ถ้าเป็นสปอร์ตเมื่อก่อนสปอร์ตจ๋าๆของ Formula One เลยก็คือหน้าเรียบๆสาย rubber ถ้าใครเคยเห็น ตอนนั้นจะเน้นสีมากๆ เพราะว่ามันไม่ได้เหมือน Aquaracer
การกำเนิด Tag Heuer รุ่นซีรีส์ Formula วันอ่ะ หนึ่งเก้าแปดหก
ใช่
พอได้เป็น Official Timekeeper ของการแข่งขันรถสูตรหนึ่งกำเนิดเลย
ใช่
หนึ่งเก้าแปดหก
สสังเกตง่ายๆเลยฝาหลังจะคล้ายๆกันทุกเรือนอยู่แล้ว
ฝรั่งหมักลุก
ธงหมากรุก
อ่าธงธง
อ่า
ธง
หมากรุก
ตรงหมักลุก
หมากรุก
เคยเปลี่ยนถ้าไม่ใช่รุ่นพิเศษอีกแบบที่ผมจะมานำเสนอ
อะ Formula One เป็นหนึ่งในนาฬิกา Tag Heuer ที่ขยายความเรื่องเกี่ยวกับกิจกรรมทางด้านความเร็ว การจับเวลายุค เก้าสิบ หน่อยๆ คนใส่ Tag Formula นี่คือแบบหล่อจัดเลยนะ
ใช่
Tag Formula นี่คือแบบ
ก็ต้องบอกว่า
โคตรสุดนะตอนนั้นน่ะ
Tag Heuer เนี่ยพอไปให้การสนับสนุนเกี่ยวกับกีฬาแข่งรถถูกไหมฮะทุกกีฬามันมีการจับเวลาหมดพอได้ไปสนับสนุนพรีเมียร์ลีกเริ่มเข้ามาเห็นนาฬิกา Tag Heuer ติดตามในทีวีที่เราเห็น
สักสองปีก่อนเนาะมุมซ้ายเนี่ยมันจะขึ้นเป็น Tag Heuer เนี่ยตอนนี้มันเปลี่ยนแล้วนะ คือมันเหมือนเป็นการประมูลสปอนเซอร์
ทีแรกทีแรกจะเป็น
อ่าประมูล
ตลอด
ห้าหกปีที่แล้วประมาณปี สองพันสิบหกนี่แหละก็เข้ามาสนับสนุน Manchester United ซึ่งตัวที่ผมจะเอาเข้ามาโชว์ก็จะเป็นซีรีส์ที่ถามว่าเป็นรุ่นพิเศษหรือเปล่ามันไม่ใช่ตัว Limited Edition นะครับแต่สำหรับ Collector แล้วเนี่ยใครที่ชอบแมนยูก็จะสะสมกันแล้วราคาก็จับต้องได้
ไปที่โอลด์แทรฟฟอร์ดก็มีขาย
ตัวเริ่มต้นแบบนี้คือถ้าขอบธรรมดาปกติสแตนเลสเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดแปด หมื่นในราคาทั่วๆไปของรุ่น Formula One แล้วก็จะมีตุดขึ้นไปอีกก็คือปี สองพันสิบหก ใช่ไหมก็มา สองพันสิบเจ็ด ผลิตรุ่น ศูนย์หนึ่ง
อ่า เป็นเครื่อง in-house ศูนย์หนึ่ง
อ่าพอพออ่าไปถึง สองแสน กว่าเลย สวยจริงเป็นหน้า skeleton ครับ
สวยจริงๆ
เดี๋ยวขึ้นรูปไปดูได้ แล้วก็เป็นโลโก้ Manchester United ตรงกลางสีแดง
ก็เรียกว่าเขาน่าจะ research มาแล้วแหละตอบโจทย์แฟนบอล Manchester United เนี่ยที่มันเซอร์ไพรส์ที่ผมรู้สึกแปลกใจคืออะไรรู้ป่ะ ไม่มีสโมสรไหนนะ ที่มีนาฬิกาแบรนด์ใหญ่ แล้วแบบเป็นรุ่นพิเศษของสโมสรนั้นนะ
ใช่
อย่างเงี้ยต้องบอกว่าเป็นสโมสรที่ดังมาก แล้วก็อยู่ในรุ่นที่ถูกต้องในสไตล์ที่ถูกต้องมากๆนะครับเออสำหรับรุ่นพวกนี้
อืม ใช่
ดูสายเขาด้วยนะเป็นเหมือนยางยางรถแล้วฝาหลังก็จะเป็นโลโก้ Manchester United เลยนะครับ
จากปกติแล้วจะเป็นธงหมากรุก
นิดนึงอ่ะ ที่ผมเลือกเรือนนี้เพราะผมเคยได้ไปเห็นหน้าช็อปมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดละยังยืนดูกับพี่ปอนอยู่หน้าช็อปแสนเนาะ
คูณค่าเงินปอนด์ตอนนั้นก็แสนนิดๆ
สามเก้าสามเก้าสี่สิบคือที่ผมบอกว่าราคาเท่ากับรุ่นปกติแหละ
โอเคก็ประมาณนี้สำหรับ อี พี นี้ก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวจะยาวเกินไปจริงๆแล้วเนี่ยในซีรีส์ของ Tag มันมีอีกหลายรุ่นที่เราอยากจะพูดถึงมากๆต้นกำเนิดแต่ละอันมันมาไม่เหมือนกันเลยเดี๋ยวเรามาขยายความกันใน
อืม ถูกต้องครับ
อี พี หน้าสำหรับคนที่อยากจะรู้ว่าเฮ้ยฉันใส่รุ่นนี้อยู่อยากฟังเรื่องราวบ้างอยากจะแบบมีรุ่นนั้นรุ่นนี้มาให้
อืม
discuss มาให้นำเสนอบ้างนะครับคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะ
คอมเมนต์มาบอกพวกเราได้เลยนะ
คุณใส่รุ่นไหนอยู่คุณรู้สึกยังไงซื้อมาตอนสมัยนั้นสมัยนี้ราคาเท่าไหร่ลองแลกเปลี่ยนข้อมูลแล้วอยากจะให้เราขยายจุดไหนเรื่องไหนฟังก์ชันไหนทำงานยังไงนะครับคอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยตรงนี้ยินดีที่จะไป
อืม
research กลับมาให้ความรู้ในช่องเซียน Clock เสมอเลยนะครับถ้าเกิดผมมีของในในออฟฟิศเนี่ยผมจะเอามาโชว์ให้ดูด้วยสำหรับวันนี้ครับใครที่ชคอนเทนต์ดีๆ
แล้วเดี๋ยวเปรียบเทียบกัน
กึ่งสาระกึ่งตลกแบบนี้นะครับ กดติดตามเราไว้ได้เลยครับ ที่นี่มีทั้งความสนุกนะครับ
ใช่
มีทั้งสาระด้วย
ใช่ครับ
นะฮะ
เรือนนี้ขายนะ
เฮ้ยจริงเหรอ ขายที่ไหนฮะ
แปด พี เอ็ม Brand Name
เฮ้ยบ้าเฮ้ยที่ช่องทางไหนเนี่ย
TikTok ครับเข้าไปติดตามกันได้
เฮ้ย TikTok เหรอ โอเค
แปด พี เอ็ม Brand Name
แบบเป็นแบรนด์เนมนะครับนี่
เราไปฝากช่องมาแล้ว
เอาซะหน่อยซะหน่อย
ของเราเหรอเทเลเตอร์แบรนด์เนมครับ
อ่า
ช่องทาง TikTok เหมือนกันเทเลเตอร์แบรนด์เนม
โอเคนะครับฝากของช่องนี้ด้วยใครเล่น TikTok ก็ไถๆไปเจอก็อย่าลืมกดเข้าไปทักทายกันนะครับผมนะ
ใช่
ที่สำคัญที่สุดคลิปนี้นะครับ กดไลค์ให้ก่อนเลย
อ่ะกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
subscribe ไปหน่อยนะครับ
ใช่
นะครับ โอเคเจอกันใหม่ที่
ฝากบอกเพื่อนๆให้ด้วย
อี พี หน้านะครับ กับรายการเซียน Clock
เสียง